ไปกินมะไฟกัน ท่านผู้ชม ไม่ได้ใช้กันสั่นนะ ไม่ได้ใช้กันสั่นนะครับ เพราะว่าจะเอาโทรศัพท์ขึ้นไปบนต้นไม้ด้วย นี่ โอ้ยหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วนู่น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน หวาน หวานมากต้นนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นนู้นนู่นนู่นนู่นข้างบน ไป ลุยกันเลย เรา exclusive ขนาดไหนนี่ พามาข้างบนเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นี่ยังไม่พอ มา ใกล้ชิดที่สุดนี่ close up close up ข้างบนเลย มะไฟ มะไฟมะไฟมะไฟ นี่ รู้สึกว่าจะเป็นกลุ่มนี้ที่เยอะที่สุด แล้วก็กลุ่มนี้ โอเค พอประมาณแล้วเนาะ ประมาณนี้แหละ ลองชิมอีกลูกหนึ่ง เอ๊ะอันนี้เหมือนจะไม่สุกอันนี้ดีกว่า อันนี้ก็ได้ หวานครับ พอแล้วเนาะ แค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย <laughs> ยาย เก็บก่อน ขออนุญาตเก็บก่อน คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย